สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Layla พาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อกับคุณแม่พาน้องๆมาที่จังหวัดนครปฐมนะคะอำเภอบางเลน วันนี้เราจะพาน้องๆไปทำกิจกรรมกันค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ เป็นการขี่จักรยานวิบากนะคะ เข้าไปต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ ที่นี่เขามีให้เช่าเป็นทั้งจักรยาน แล้วก็ให้จ่ายเป็นค่าชั่วโมงค่ะในการเช่าสนามนะคะ 2 ชั่วโมงนะคะ 200 บาทนะคะ หรือว่าถ้าใครจะเอาจักรยานไปด้วยก็ได้นะคะ เราก็จะเสียค่าเช่าสนามอย่างเดียวนะคะ เขามีอุปกรณ์ safety ให้ด้วยนะคะ เด็กๆลองหมวกนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้นะคะ เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองวอร์มกันที่สนาม
เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วก็ลุยเลย
พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลย ไปลุยที่สนามเลยค่ะ ไปกันแล้วนะคะ ตรงสนามสีฟ้าตรงนี้เป็นสนาม test ก่อนนะคะ พอเด็กๆเลือกจักรยานได้แล้วนะคะ พี่เขาจะให้เราไปลอง test ตรงสนามสีฟ้าๆที่เป็นสีฟ้าก่อน เนื่องจากว่าทางมันจะไม่คดเคี้ยวมาก แล้วก็ไม่เป็นเนินเยอะอะค่ะ เดี๋ยวพอปั่นคล่องแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยที่สนามตรงถนนสีเทาๆกัน ไปค่ะ ลุยเลยค่ะ แนะนำว่าให้มาช่วงเย็นหน่อยนะคะ ถ้ามาช่วงเช้าเนี่ยอาจจะร้อนนิดนึงนะคะ หลังจากบ่าย 3ไปแล้วนะคะ น่าจะโอเค เพราะว่าแดดค่อนข้างแรงนะคะช่วงนี้ เด็กๆปั่นเก่งกันมากเลยนะคะ เพิ่งพาน้องมาครั้งแรกนะคะ เด็กๆติดใจ เดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องพามากันอีกนะ ด้านข้างสนามนะคะ ก็จะมีโต๊ะนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ นั่ง คอยเด็กๆนะคะ
ล่าเคยขี่แต่ทางเรียบก็เลยไม่คล่อง แต่ถ้าขี่บ่อยๆก็คล่องเนี่ยอย่างตัวเล็กเนี่ยนะขี่บ่อยๆคล่อง โอ้ยกาเก่งมากดูทางด้วยกาดูทางด้วย
เหนื่อย
วันนี้น้อง Layla นะคะ ชุดไม่พร้อมนะคะ วันนี้ใส่กระโปรงมานะคะ แต่ว่าใจพร้อมมากเลย ตอนนี้ น้อง Layla เปลี่ยนกางเกงแล้ว พร้อมมากเลย มีการเปลี่ยนคันด้วยนะคะ จักรยาน อ้าว เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ ลุยเลย ส่วนน้องออก้านะคะ เปลี่ยนเป็นแบบจักรยานขาถ่ายแล้วน่าจะคล่องกว่าค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นขาคู่ เวลาเลี้ยวทำให้ล้มง่ายค่ะ ว้าว คล่องกว่าเดิมอีก ปั่นกันหน้าแดงเชียวค่ะทุกคน ที่นี่มีเด็กๆมาผู้ปกครองพามากันเยอะนะคะ น่าสนใจมากเลย เป็นกิจกรรมกลางแจ้ง เด็กๆชอบนะคะ ปั่นกัน 2 ชั่วโมงนะคะ ไม่มีหยุดพักกันเลย ที่นี่นะคะเขามีเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพักทานข้าวกันก่อน สั่งข้าวทานแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อ นอกจากกิจกรรมขี่จักรยานแล้ว เขายังมีกิจกรรมให้ทำอีกนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าซิปไลน์นะคะ ตรงนี้เด็กๆก็ชอบมากเช่นกันนะคะ เป็นการโหนสลิงนะคะ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปได้ทีละคนนะคะ เด็กๆก็จะต้องต่อแถวกัน แต่ว่าก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เด็กๆไม่สามารถเล่นเองได้นะคะ เขามีการจำกัดน้ำหนักด้วยนะคะ ถ้าเด็กโตก็จะเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำหนักจะเยอะเกินไป ทำให้สลิงมันโหนต่ำ
จับมือจับแน่นๆนะ
ตอนลงจะลงยากนะคะ อาจจะต้องคอยไปรับตอนลง
แล้วกลับมา
เสร็จแล้วเราก็ต้องดึงที่นั่งอะค่ะกลับมาให้คนถัดไป
อ่ะพี่ก่อนพี่ก่อน
แล้วกล้าดูวิล่า
เอาพร้อมแล้ว เอาไปลุย ตรงซิปไลน์นี้เด็กๆก็ชอบนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกระบะทรายนะคะ ให้เด็กเล่นตักทรายเล่นนะคะ ตรงนี้จะเหมาะกับเด็กเล็กมากกว่านะคะ ตรงนี้เป็นสไลเดอร์นะคะ อ้าว วนกลับมาเล่น zipline กันอีกรอบหนึ่ง ติดใจนะคะ ไม่ปล่อยนะครับ
ตัวมันเบามันก็จะไหลช้า
ส่วนทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็น coffee นะคะ เป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย อ้าว เล่นกิจกรรมตักทรายกันเสร็จแล้วก็มา ตรงนี้เขามีที่ล้างขาให้ด้วย เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ 2 ชั่วโมงกับการขี่จักรยานวิบาก โอ้ หมดแรงเลยดูสภาพ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ ชอบไหมคะที่นี่ ที่นี่ชื่อว่า Grandee นครศรีธรรมชาติ เดี๋ยวเรามากันอีกนะ รอบหน้านะคะ เดี๋ยวออก้าเดี๋ยว รอบหน้าออก้าไปซ้อมปั่นจักรยานให้เก่งกว่านี้นะคะ จะได้ปั่นได้ จะได้ไม่ต้องขี่แบบขาไถนะคะ โอเค บ๊ายบาย